เอาโอเคกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนายโยผมฟองกันเองนะซึ่งในส่วนของวันนี้เราก็มากันในแบบ AUT อีกแล้วนะเออเรามากันในแบบ AUT นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่ามีดราม่าอะไรก็ไม่รู้นะซึ่งตอนนี้ผมอัดคลิปอยู่ประมาณเที่ยงคืนนะครับนะเที่ยงคืนของรู้สึกจะเป็นวันเสาร์นะเออวันเสาร์นะครับนะก็เรียกได้ว่าอ่าวันนี้ผมไม่ได้เล่นคอมเลยนะไม่รู้ว่าเข้ามาก็เจอดราม่าอะไรก็ไม่รู้นะไปนั่งดูเห็นมีคนทำดราม่าไว้อยู่เนาะก็ไปนั่งดูนะก็ดราม่าไอ AUT ก๊อป วาย บี เอ เนาะโยวิสัทเอเวนเจอร์เนาะก็เลือกก๊อปเรื่องเอฟเฟกต์ซึ่งเออไม่รู้ดิไม่ไม่ไม่ค่อยลืมเพิ่งมารู้ตอนเที่ยงคืนนะครับนั้นเนื่องจากมาเพิ่งเล่นได้มีเวลาเล่นคอมเนาะเออก็อัดเลยแล้วกันนะโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวในส่วนของ Party Starter นะครับนะซึ่งเดี๋ยวมันจะเลยเถิดไปนะเดี๋ยวเดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวผมจะมารีวิวในส่วนของ Party starter นะครับนะซึ่งก็เรียกได้ว่ามันก็คือ The World Over Heaven นั่นแหละนะแต่ว่าเดี๋ยวจะให้ดู skill แล้วกันนะเออมันก็ไม่มีอะไรหรอกเอาจริงมันก็คือแค่ดูโอ้ยมี skin แค่นั้นแหละเออโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการคลิกซ้ายคลิกซ้ายสี่ทีทีที่สี่จะเป็นการเตะ knockback ออกไปข้างหลังสี่สิบเก้า damage เหนียวประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill E skill E จะเป็นหมัดรัวเนาะหมัดรัว สี่สิบสองจุดเก้า damage what the fuck ทำไมมันทำไมหมัดรัวมันแกว่งอย่างวะโอเคตอนแรกก็ damage เท่าไหร่นะตอนนี้ทำไมมันมันตอนแรกมันต้องสี่สิบเอ็ดไม่ใช่หรอเออเนี่ย สี่สิบเอ็ดจุดหก damage นะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill R skill R จะเป็นการต่อยหมัดหนักออกไปข้างหน้ามือดาดาทำบล็อกแตกด้วยเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดู dummy block dummy block เนี่ยปกติถ้าเราต่อยมันจะติดบล็อกต่อยอะไรไปก็บล็อกเนาะแล้วเราต่อย R พงอันนี้คือบล็อกแตกเนี่ยต่อยได้แหละก็ประมาณนี้เลยนะครับนั่นในส่วนของ skill R skill T จะเป็นการปามีดปุ่มโดนทุกนัดสี่สิบห้า damage เรียกได้ว่าแรงมากนะนัดละสิบห้า damage นะครับนะมีดเล่มละสิบห้า damage สี่สิบห้านะครับนะโคตรแรงเลยเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill Y ไอ้ Thunder God เนี่ยโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill Y อีกรอบนึงเนี่ยถ้ามันผ่าดีหน่อยมันก็จะเป็นร้อยเลยนะครับ damage ซึ่งเรียกได้ว่าอันนั้นต้องเรียกว่าดี <laughs> เออมันก็สุ่มๆเอานะครับนะแต่ว่าใช้ตอนหยุดเวลาไม่ได้เลย skill F จะเป็นการหยุดเวลาแล้วผมก็บอกเลยว่า The World Over Heaven เป็นตัวที่หยุดเวลานานที่สุดในเกมแล้วนะไปแล้วไปแล้วโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill G ซึ่ง cooldown อยู่แป๊บหนึ่งนะผมเพิ่งใช้เล่นไปเมื่อกี้นี้เนาะ skill G จะเป็นการวอลเหรอยี่สิบ damage เนาะก็แรงนะมันก็ไม่ใช่ไม่แรงนะ cooldown มันเอาไว้ปัดนะนะเอาไว้แบบปัดให้มัน knockback ออกไปเนาะอย่ามาใกล้เราอะไรวันนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill H skill H จะเป็นอ่าสายฟ้า จึบแล้วก็มี damage มาเพิ่มอีกสิบห้า damage เฮ้ยมันตอนแรกมันแรงกว่านี้ไม่ใช่หรอ <laughs> เหมือนโดน nerf ไปก็ไม่รู้ช่างมันเถอะก็ประมาณนี้เลยนะครับนะสามสิบ damage โดยรวมแล้วก็จะติดสถานะช็อตด้วยนั่นเองนะไอช็อตที่สุดที่สองมันก็จะแบบ stun เราติดหนึ่งนะก็ทำ damage ปุ๊บแล้วเราก็ติด stun นิดหนึ่งเนาะ เนี่ยติด stun เนี่ยชะงักติดชะงักเลยชะงักแล้วกันนะไม่ใช่ stun หรอกชะงักนะชะงักนิดนึงโอเคในส่วนของ skill J skill J จะเป็น Monkey Dance นะนะ <laughs> ตั้งชื่อให้นะเป็น Monkey Dance โหเลยงาชินจิซึโย Monkey Dance นะครับนะเนี่ย dance อ่า dance โคตรนานเลยเนาะในระหว่าง dance นี่ก็ทำอะไรไม่ได้นะเอาจริงๆอ่ะตัว J จะ <laughs> Monkey Dance โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับนะว่าเวลาเราโดนตัว J เนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะตัว J ใส่มา มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะและเราในระหว่างตัว J เนี่ยเราจะสามารถกดบล็อกได้เนาะโขเลยนะชีชินเนี่ยมันก็จะใช้แค่แค่บล็อกนะครับนะก็เนี่ยมันไม่ควรจะใช้ skill อื่นได้ก็ถูกแล้วนะแต่ว่าบล็อกได้นั่นเองนะก็เรียกได้ว่าก็ระวังกันด้วยนะ skill นี้ค่อนข้างเหี้ยเหมือนกันนะเอาจริงๆนะถ้าโดนนะโอเคแล้วก็ skill G skill G เนี่ยระหว่างถ้าเราโดนเนี่ยจอจะเป็นสีฟ้าด้วยเนาะเนี่ยจอจะเป็นสีฟ้านะครับเหมือน Reality Over เลย Overdrive นะครับนะก็ประมาณนี้เลยนะในส่วนของ skill G เนาะก็หมายถึงโดนนะนะเออผมหมายถึงมันเราเวลาโดนมันก็จะประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill V skill V จะเป็นการ warp เนาะประมาณนี้ไม่มีอะไรนะก็เป็นการ teleport นั่นเองนะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ skill B skill B จะเป็นการ heal ประมาณนี้เลยนะเออ warp แล้วก็ตัว B จะเป็นการ heal เนี่ย cooldown โคตรนานนะครับแล้วก็สามารถเดินในหยุดเวลาได้แป๊บหนึ่งด้วยนะแต่ว่ามันตัวนี้ skin skin มัน <laughs> มัน nerf ตัวละครนะครับนะทำให้เราเดินในหยุดเวลาไม่ได้เนาะถ้าเป็นโดโอเฮเว่นปกติมันจะเดินได้นะมันจะเดินได้แป๊บหนึ่งนะครับนั้นในส่วนของหยุดเวลาเรียกได้ว่ามี skin แล้วไม่ทรงพลังนั่นเองนะ <laughs> มี skin และกากกว่าเดิมนะครับนะเกมนี้มันไม่รู้ดิ skin มันก็เอาเท่แหละแต่ว่า skin แล้วแล้วเดินในหยุดเวลาไม่ได้เออ <laughs> โดน nerf เหรอก็เรียกได้ว่าโคตรเครียดเลยนะครับนะแล้วตัว F มาอีกรอบหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะว่าไอ้ปกติแล้วมันควรจะเดินในหยุดเวลาได้แป๊บหนึ่งนะครับนะก็รอ cooldown ก่อนแล้วกันนะเนี่ยเราควรจะเดินในหยุดเวลาได้แป๊บหนึ่งนะครับนะซึ่งมันจะไม่เหมือนกับ skin เนาะอันนี้ไม่ได้บล็อก <laughs> ไม่ได้บล็อกเนาะก็มันไม่จะมันจะไม่เหมือนกับ skin นะ skin แล้วมันไอเนี่ยมันเดินในหยุดเวลาไม่ได้เนาะก็ <laughs> เรียกว่าเป็น skin มี skin แล้วไม่ทรงพลังนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการกด N กด N จะเป็นคำพูดนั่นเองนะ ก็ผมชอบมุมนี้มากเลยฮะ
どちらの真実が上か。我が手は必ず真実に届くのだ。我が手で直接始末してやろう。
ก็ประมาณนี้เลยนะครับนั้นในส่วนของการกด N ก็มีคำพูดอยู่ประมาณสามคำเนาะเออ
どちらの真実が上か。
ดูซิน <laughs> พูดพูดอันนี้พูดไม่ได้พูดตามไม่เป็นนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ pvp pvp The World Open เออเดี๋ยวเรามาดูในเนี่ยเพิ่ง วี สอง combo เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ combo นะครับนะในส่วนของ The World Over Heaven ก็คลิกซ้ายสามทีแล้วก็ตัว E ปรังคลิกซ้ายสามทีปงโอ้ย <laughs> กดไม่ติดผมกดไม่ติดเย้บรอหลุดเลย ก็เป็นการคลิกเดี๋ยวผมบอกแล้วกันนะว่าคลิกซ้ายสามทีแล้วก็ตัว E แล้วคลิกซ้ายสามทีนะแล้วก็ตัว H นะครับนะซึ่ง cooldown อยู่นั่นแหละแล้วก็พอตัวใช้ใช้ตัว H เสร็จเราก็ต่อยสามทีแล้วก็ตัว R เนาะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดู combo แบบเต็มกันอีกรอบหนึ่งนะครับนะโอเคคลิกซ้ายสามทีตัว E ต่อยธรรมดาคลิกตัว H ต่อยธรรมดาโป่งโป่งตัว R ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับนะก็เดี๋ยวบอกกันแบบช้าๆนะครับนะผมไม่มั่นใจว่าผมบอกเร็วไปหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ combo กันอีกรอบหนึ่งนะทำไมกูต้องพูดอีกรอบเดียวโอเคคลิกซ้ายสามทีตัว E ไม่ได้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 คลิกซ้ายสามทีตัว H แล้วก็คลิกซ้ายสามทีประมาณแล้วก็คลิกซ้ายสามทีเสร็จใช่ไหมก็ตัว R เนาะอ่ารอบสุดท้ายนะครับนะก็คลิกซ้ายสามทีตัว E คลิกซ้ายสามทีตัว H คลิกซ้ายสามทีตัว R combo ประมาณนี้นะครับนะก็เกือบครึ่งหลอดนะเออก็แรงอยู่ก็ครึ่งหลอดนะครับนะก็แรงนะครับนะ combo นี้ก็มันก็มันก็ดีสุดแล้วมันก็ได้แค่นี้แล้วนะครับนะดูโอ้ยนะเออแต่ผมขอบอกไว้ก่อนนะครับนะว่าเออในส่วนของ combo ไอคลิกซ้ายสามทีตัว E แล้วก็ตัว H นะครับนะแล้วมันจะมันครึ่งหลอดก็จริงนะครับนะแต่ว่ามันไม่ได้ใช้ติดได้บ่อยๆนะก็ถ้าผมแนะนำจริงๆนะใน pvp ก็ให้คลิกซ้ายสามทีตัว E แล้วก็คลิกซ้ายสามทีตัว R อันนี้เป็นเบสิกนะครับนะซึ่งก็ผมแนะนำใน pvp ก็ combo ประมาณนี้แล้วกันนะก็คลิกซ้ายสามทีตัว E คลิกซ้ายสามทีตัว อาร์ ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ combo เนาะในส่วนของการ ที พี จริงๆอาจจะต้องใช้ combo ประมาณนี้นะเพราะผมไม่ชัวร์ผมบอกไว้ก่อนนะมันมันไม่ได้ติดบ่อยๆนะครับตัว H เนาะถ้าติดก็จะ combo ได้แรงนะถ้าติดถ้าไม่ติดก็ combo ได้เอ่อลดลงมานะครับก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็ combo ประมาณนี้แล้วกันนะก็ง่ายๆนะ basic เนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการ pvp กันดีกว่าเนาะเจอตัวอะไรวะเนี่ย อู้ ผมไม่มั่นใจว่าฝีมือ pvp ผมจะตกหรือเปล่า อ้าวโดนนะโดนนะโดนนะ นี่อาวุธ อ้อ เอ้ย หยุดเวลาอัดแม่งเลย ตรงนี้อาจจะปลดการ์ดทิ้งก็ได้นะไม่ชัวร์ อือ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 เอาไปเก้าสิบแปด damage โอ้โหไม่โดนมันตัว สาบานว่าเมื่อกี้แม่งทำแล้วไม่เกิดเหี้ยอะไรเลย เฮ้ย หลุดหลุดหลุดอ๋อไม่หลุดช่างมัน หิวหิว อ๋อหอย อ๋อไม่น่าหยุดเลย เล่นไม่ค่อยช่ำเลยนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น AUT โอ้ฝีมือตก ฝีมือตก <laughs> ฝีมือผมตก โดนแค่นี้พอโดนแค่นี้พอ เชียร์แล้ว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  ถอยไกลเลยสัตว์ ออกไปออกไปออกไปก่อนออกไปก่อน โอ้ดันมาแล้วอย่าพุ่งชนกู เออแตกนะครับนะ ไม่มีหนึ่งได้หนึ่งแม่งหาย โอ้ยปิง ปิงขึ้น โอ้โห สตันโคตรน้อยเลยพี่น้อง เออ แล้วก็บอกไว้ก่อนนะครับนะว่า วอร์ดิดะเอาไว้ก่อนเฮ้ย The World Oven นะครับนะเป็นตัวที่สตันน้อยมาก เอ็ม วัน มันกากมากนะครับนะ กากสุดๆแล้วมั้ง ในบรรดาสแตนดีๆ เอาแรงนะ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  ผมไม่เชื่อนะว่าจะแค่นี้เดี๋ยวขอรอ มือเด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  อืออือ โอ้ไม่โดน ผมใช้ไม่โดนเลยตัวเนี้ย ออกไปออกไปเฮ้ย ไม่กระเด็นวะ <laughs> โอ้ มีอาการเหวอนิดนึง ชุบ โอ้โหตันโคตรนานนะผมเกลียดสตาร์แพลตินัม อะไรอ่ะ อ๋อแตกไอ้เหี้ยแม่ง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนั่นในส่วนของการ pvp นี่นะก็เรียกได้ว่าเล่นไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะฝีมือค่อนข้างตกนิดนึงนะก็ <laughs> ไม่ค่อยได้เล่นนะช่วงนี้นะไม่ค่อยมีเวลาเนาะแต่ว่าเดี๋ยวก็มีให้นะตอนนี้ก็ว่างแล้วนะครับ เดี๋ยวไว้กลับมาเล่นบ่อยๆแล้วกันนะแล้วก็อัดคลิปนะไม่ได้อัดคลิปซะนานเลยก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนะในส่วนของ Party Starter เรียกได้ว่า เอ็ม วัน โคตรกากนะครับนะ The World Heaven เนาะสู้ Star Platinum ไม่ได้เลยนะครับนะขาดลอยกันเลยทีเดียวนะมีดีแค่หยุดเวลาผมพูดเลยนะที่เหลือมันก็เฉยๆนะ skill มันไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่หรอก The World Heaven จริงๆอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับนะบ๊ายบายครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะไปแล้วบ๊ายบายครับผม
もう遅い、脱出不可能よ。はちびょう経過。うりゃぶっつぶれよ。